โอ้โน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 ท่านผู้ชมเอ้ย ผลออกงวดที่ผ่านมาวันที่ห้านะคะสองศูนย์สองสองหกสามน่าเสียดายมากนะคะของเราสี่สามของเราสามสอง อ่ะหลุดไปนะจ๊ะใครชอบก็ตามนะคะสูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะจ๊ะหวยลาวนะจ๊ะเลขลาวเด้อ วันพุธนะคะ วันพุธเด้อ งวดจิมานี่วันพุธ อ่ะ ต่อนะคะ หวยลาวนะคะงวดวันที่เจ็ดนะคะวันพุธนะคะกุมภาพันธ์นะคะ อ่า งวดวันที่ห้านะคะผลออกสองศูนย์สองสองหกสามนะคะ หกสามอยู่เลขหน้ามาออกแล้วก็เบิ้ลต่องวดนะคะ ลืมนะคะ แต่ว่าเบิ้ลแอดให้แปดแปดเนาะ เบิ้ลนะคะปกติถ้าออกวันพระแล้วนะคะ แล้วก็งวดต่อมาส่วนมากจะเป็นเบิ้ลนะท่านผู้ชม แต่ก็คือแบบ ก็ตามความชอบของเราเนาะ อ่ะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะงวดนี้นะคะเด่น หนึ่งนะคะ เด่นรูดวิ่งนะคะใครชอบนะคะหนึ่ง แต่ว่าตามจริงแล้วสามยอดของแอดนี่ เอาไปเป็นเอาไปเป็นเด่นรูดวิ่งได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรา นะคะงวดนี้มีแค่สี่ตัวนะที่เด่นเด่น มีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีเก้านะคะ อ่ะ แอดจับแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราก็ ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเนาะอ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยฝันเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนถ้ามีฝันอะไรอย่างนี้ก็จะมา อบอกกล่าวนะคะอ่ะจับหน่อยจับหน่อย อ่ะจับหน่อยนะ ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวคูหัวเลี้ยวคูหัวก็ไปถึงโคราช นะคะอันนี้จับตามจับตามหลักนะคะ อ่ะแล้วก็หลักสามก็จะมีสามหนึ่งสามหนึ่งก็ชนกัน สามเจ็ด สามเก้านะคะ อ่ะเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่งชน เจ็ดสามชน เจ็ดเก้านะคะ แบบนี้นะคะก็จะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวคู เลี้ยวคู กลับไปถึงโคราชระวังด้วยนะคะ กลับหัวเนาะ อ่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะสังเกตว่า เจ็ดมา หลักสำคัญด้วยนะคะ ระวังให้หมดเลยนะจ๊ะบ่ขีดเยอะถ้าขีดเยอะ จะเป็นอะไรนะเขาเรียก มุนอุ่ยปุยนะคะท่านผู้ชม ถ้าให้ชอบสุดๆนะคะก็จะมี สองหลัก แต่เต็มตามจริงก็ชอบตัวนี้แหละเป็นสามหลักนะคะ สี่หลักนะคะ หนึ่งนะคะ อ่ะ การคาดเดาของเรางวดนี้จะมาไหมแต่ว่าให้ชอบสุดๆก็นี่แหละ ในตารางสี่ตัวนี้เลยนะคะอ่ะ สาธุสาธุเด้อนะคะอ่ะใครชอบก็ตามเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย นะคะ แต่ก็ น่าเสียดายเนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดแต้มไปนี่แหละ อ่ะ ใครชอบชุดไหนนะคะก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะคะหวยลาวนะคะวันพุธ สูตรหวยของแอดเลนะคะเดี๋ยวคุณยายลงให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ